สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ dontink React เปิดแบบเอื่อยๆนะครับเพิ่งไปฉีดวัคซีนมา ปวดแขนจัดเลยตอนนี้ปวดแขนจัดแต่ว่าอยากทำมากนะครับวงนี้นะเพราะว่า รู้สึกก่อนหน้านี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นช่วงที่ผมพักทำช่องอยู่พอดีนะก็เลยไม่ได้ทำนะครับผม สดใสน่ารักขนาดนี้เราจะพลาดไม่ได้นะผมไปกันเลยวันนี้เราอยู่กับวง chocome
내 이름은 슈퍼 그럼요
กับ comeback เพลงล่าสุดนะผมชื่อเพลงว่า Super Yuppers นะ ก็ไปดูกันเลยดีกว่า ก่อนจะรับชมนะผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ โอ้ยกมากไม่ได้ <laughs> พิ้ว ไปผมเพื่อนน้องลูดา
잠시 후 중대 발표 기자회견이 진행될 예정입니다.
โอ้เปิดดายองนะ
내 이름은 슈퍼 그럼요
ซุปเปอร์อะไรสักอย่างนะภาษาเกาหลี อ๋อใช่ มันเป็นแบบธีม feel แบบแต่งชุดซูเปอร์ฮีโร่อะไรอย่างงี้นะ แบบ Wonder Woman Supergirl อะไรปะ โอ้ลูดา yeoreum เฮ้ย yeoreum โคตรดีอ่ะ
언제나 yes 오늘도 환한 미소 에너지
เพลงน่ารักวะ
나를 찾 는 부탁엔 언제나 yes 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 낮에도 yes
ยูฮู ชูข้างเดียวกันเจ็บแขน
밤 에도 시도 때도 없어도 어두운 밤을 밝히는 무언가 yes yes
โอ้น้องลดาสวยมาก
우주를 넘고 바다를
นี่ซูบินแฟนพี่ซันแฮ่
당신 곁에 갈게요. 어디든지 내 이름 부를 때면 내 이름 슈퍼 슈퍼 그럼요. 거절은 하지 않아.
ธีมแบบซูเปอร์ฮีโร่นะ
슈퍼 슈퍼 그럼요. 당신이 부르면
เอ้ยเหมือนมีสำเนียงแบบเขาเรียกว่าไงอะลูกทุ่งเกาหลีนิดนึงวะ
나타나 들어줄게요. 폭풍처럼 나타나
โอ้ย MV นี้ให้ yeoreum อ่ะดูดิ ไอ้ผมสีนี้โคตรดีเลย ผมมีแวบๆถึงอึนซอนิดนึงนะนี่สปอนเซอร์ไปเนี่ย <laughs> มี tie-in แล้วเนี่ย อุ้ยอันนี้ซูบินดีน่ารัก ไม่เคยเห็นสีผมในของอึนซอนะ แต่ yeoreum ก็ดี น้องระดา ในวงหลักไม่ได้ main นะแต่ขอ main ที่วงนี้แทน
내 이름 슈퍼
ดายองก็แบบชอบเล่นใหญ่นะ
거절은 하지 않아. 내 이름 슈퍼 슈퍼 그럼요. 당신이 부르면 언제라도 바람처럼 나타나 들어줄게요. 폭풍처
ผมเมื่อกี้ดี
럼 나 타 나 슈퍼 그럼요.
โอ้สวยมาก
마음이 힘들 땐 어깨를 빌려줄게요. 부담은 가지지 말아요.
อันนี้ feel แบบ อะไรเทพธิดาแห่งดวงจันทร์จะลงทัณฑ์แกเองปะ
보답을 하고 싶다면
ดายอง
환하게 웃어주세요. 그거면 난 충분하니까. 당신의 힘이 되어
เมื่อกี้เห็นหน้า member ข้างๆนิดนึง
내 이름 슈퍼 슈퍼 그럼요. 거절은 하지 않아. 내 이름 슈퍼 슈퍼 그럼요. 당신이 부르면 언제라도
แล้วดาไมเมน
바람처
ไหน
럼 나타
มีเต้นอันนี้แหละของโนเจ ลืมชื่อเพลง
폭풍처럼 나타나
แต่ชุดนี้ดีทุกคน
슈퍼 그럼요.
โอ้โหแก้มนุ่มนิ่มเลย tie-in เกิน ก็จบกันแล้วผมสำหรับ reaction เพลง Super Yuppers ของ chocome วู้ เอาตรงนะคือแบบเพลงเฉยๆ แต่ว่ามาดูแบบความน่ารักสดใสนะของ member chocome นะ unit นี้คือแบบหวานเจี๊ยบนะ ของจริง MVP ขอยกให้ น้อง yeoreum แล้วกันนะผม ตกหนักตกแรงแบบ <laughs> คือดีมากนะ สีผมนี้แล้วก็แบบความน่ารักของน้องครับนุ่มนิ่มมาก สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผม ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าผมอันยอง